ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักได้เห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพเจ้าว่า เป็นอุบาสิกา ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป